ตี ยังไม่ผ่านครับอยู่ที่อานนท์ชัยอานนท์ชัยแตะมาให้อธิพงศ์ ผลไพบูลย์แตะไปนิดนึง ส่งให้13 13พงศ์ให้อธิพงศ์หลุดไปแล้วครับโอ้โห ไม่ผ่าน22นั่นระวังระวังนะเขาเล่นดักนั่นนะระวังนะแอลนี่ดีนะ <laughs> เอวพิ้วเลยครับไม่ไปไหนตัว ยิงนี่เนี่ยไม่ได้ สุวรรณหมอดูแย่ไหม เบย <laughs> เจ๋งเจ๋ง เจ๋งเรียกเอา <laughs> อยู่ที่อานนท์ชัยอานนท์ชัยจะให้สมหวังไหมไม่ให้ครับให้นิคมนิคมให้สมหวัง สมหวังไม่ผ่าน22อีกแล้วไม่ผ่านอาคมอีกแล้วอาคมลากผ่านเส้นกลางสนามมา ทำไงทำไงจริง โอ้ย
ดูตรงไหนอ่ะ
ดูที่ส่วนบน เก่ามาก นักเตะจาก เมืองย่าโมโอ้ยยิงโอ้ยเข้าไปเลยเอาแล้วครับ3-3แล้ว เป็นไดเป็นไดโอเล่เป็นจังได <laughs> คุณครูโอเล่เมอครับ เขายิงลอดช่องน้อยเข้าไปเลย3-3นะครับตอนนี้3-3แล้ว ครูสุวรรณหมอดู จะเขี่ยแล้วเขี่ยให้คุณเจ๋งคุณเจ๋งยิง อธิคมรับไว้ได้ อธิคมนี้ได้เปรียบนะครับมีส่วนสูง คุ้นเคยกับการใช้มือ ตอนนี้แต่งงานแล้วคงไม่ต้องใช้แล้วเนอกมือ <laughs> ก็ยังใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับด้วยความคุ้นเคย ระวังไปถึงว่าได้ลูกเด้อ ป้าทุ โพดดอก <laughs> ลูกอยู่ที่ อธิพงศ์แย่งไปเลยแล้วแน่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 อย่าเตะขาลังกัน <laughs> โยนไปหน้าประตู ไม่มีใครแล้วครับอันนี้คมใช้พลังก้นวิ่งเข้าไป ชิปขึ้นมาโอ้ย โอ้ย ทั่วภาคอีสาน หาเงินมาแล้ว2 ปีแล้วครับ ส่งงวดรถ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสบายจริง เข้าอีกแล้ว อานนท์ไทยยิงเข้าไปแล้วครับโอ้ผู้รักษาประตูนี่รักษาช่องน้อยไม่ได้ เข้าที่เก่าเลยครับ <laughs> เอาแล้วครับโอเล่ทำไงครับปิดช่องโหว่นะครับปิดช่องโหว่ ส่งให้13เฮ้ยลุงโรจน์ทำอะไร เฮ้ยโอ้ย มักบู้คือเมียนะบุญล่ะ เจ๋งจริง โอ้
นู่นนู่นนู่นพี่เต้พี่เต้
นี่ผมแย่ออก ลุงโลดได้บอลแล้วกระโดดมาให้สุขสันต์ แตะหลบนิดนึงโอ้ย อานนท์เบียดไปให้อธิพงศ์ผลไพบูลย์ โอ้ยทำอะไร โอ้ยไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรอานนท์ใช้ส่งให้อธิพงศ์ทำไง แตะหลบ22ส่งให้อานนท์ชัยส่งให้13 13จับปั๊บ ส่งให้ นิคม ไหลมาให้อธิพงศ์จับโอ้ยโอ้ระวังนะครับระวังนะครับยกเท้าสูง สุภชัยไก่ตีส่งให้สุขสันต์ยิงโอ้ย โอ้ยคำนวณแล้วนะครับ9 2 3 9คำนวณแล้วใส่ไป แรงเหวี่ยงไม่พอ ทิศทางได้นะครับโมเมนตัมไม่ดีไม่ถึง <laughs> เอา สุภชัยส่งสัญญาณเปลี่ยนตัวครับ เอกูลวงวานลงไปอีกแล้ว พารูปร่างหุ่นถังเบียร์วิ่งลงไป อาคมส่งให้เอกูลแต่นิดนึงยึกยักยึกยักเอาตันเอาตันเอา อาคมทำไง อาคมแปะโอ้โห โอ้ยเข้าไป โอ้เล่ปัดออกเส้นหลังประตูไป ออกกรรมการเป็นกลางครับ เอาหมายเลข13จะได้เตะมุมขึ้นมา ส่งมาให้สมหวังแต่นิดนึงเตะยาวไปหน้าประตู นิคมยังไม่มีมุมให้13 13คืนโอ้ย ไม่ได้นะครับไม่ได้ ลูกแฉลบออกเส้นข้างไป เปียงต้องอดไว้เลย <laughs> อันนี้คมจับยาวเป็นนึงอยู่ที่สมหวังอยู่ที่นิคม นิคมจะทำอะไร ล็อกหลบนิดนึง ล็อกอีกทีนึง ส่งให้อานนท์ชัยส่งให้อธิพงศ์ แต่นิดนึงไม่ผ่าน พีนิดส่งให้ สุขสันต์ส่งให้อาคมไปอีกแล้ว ยิงโอ้ยอะไรวะ โอ้ยโอ้ไม่น่าเชื่อเลย <laughs> โอ้ไม่เอามง อยู่ที่อาคมเฮ้ย อะไรวะ โอ้ไม่น่าเชื่อคนหล่อทำอย่างนี้ก็เป็น พินิจลากหลุดมาออกมาฟาวครับต่อขาหลัง เอกคุณทำอะไรน่ะ อ๋ออย่าลืมนักเรียนดูเพียบเลยนะครับ
เอานี่เปลี่ยนตัวไหม ฮะ ตัว
ดูแล้วครับดูแล้วครับตอนนี้เลี้ยงแล้วครับ เลี้ยงแล้วครับเอาของเล่นม.1 วิชาของเล่นม.1 ยิงโอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยอาคมยิงเข้าไปอีกแล้วแฮตทริกแล้วครับ3 ประตูแล้วคนเดียว